ขออนุญาต ใช้เวลา ในการขอบคุณ ตอบแทนญาติโยมด้วย ธรรมะสั้นๆหน่อยนะ โยมมาแต่เช้า วันพระวันนี้วันที่10กรกฎาคม2566วันพระทุกครั้งก็มีญาติโยมมาต่อเนื่องประจำเป็น นิมิตที่เราได้พบได้เจอกันนะ วันพระก็เรียกว่าธรรมสวนะอยู่แล้วเป็นวันที่มาฟังธรรมตามกาล โยมมาแต่เช้าฝนก็ตกนะ พระก็มีรูปเดียวโยมมาตั้ง10กว่าคน <laughs> อย่าต้องบอกก่อนนะว่าการขอบคุณโยมเนี่ยวัตถุทานอามิสทานที่โยมนำข้าวปลาอาหารนำ ของกินของใช้ปัจจัยอะไรมาถวายมามอบให้พระเนี่ย พระก็ต้องบอกว่าดีแล้วสาธุคือขอบคุณ แต่พระเนี่ยคงกินคงใช้อะไรได้ไม่หมด ในระยะ7วันมาเนี่ยจริงๆก็ฉันมื้อเดียวนะตอนเช้าบิณฑบาตเสร็จ 7:30 ฉันเสร็จไปใน 8 โมงก็พอเลย ทำมา7วันแล้วไม่อยากจะเชื่อเลยว่า <laughs> ชีวิตเรามันอยู่ได้นะฉันมื้อเดียวแล้วก็ งดบริโภคอะไรระหว่างวันและน้ำตาลอะไรก็งดลงไปเยอะ เป็นการได้ดูแลตัวเองให้เวลากับ การอ่านการเขียนการภาวนามากขึ้นนะ จริงๆแล้วชีวิตพระเนี่ยมันง่ายนะ โยมเชื่อไหมว่า ไม่ได้ต้องการเงินเยอะแยะไม่ได้ต้องการอาหารการกินอะไรฟุ้ง เต็มโต๊ะหรือมีมากมาย3มื้อ4มื้อนะ ชีวิตพระก็ไม่ต้องเสริมสวยเสริมหล่อ เราไม่ต้องมีน้ำหอมน้ำปรุงไม่ต้องมีเสื้อผ้าอาภรณ์ ชีวิตพระบางทีก็ไม่มีอะไรมหรสพดนตรีบรรเลงขับร้องอะไรเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่ เรียกว่าห่างจาก กิเลสหน่อย ในวันพระวันหนึ่งเนี่ยก็ถือว่าถ้าเรามาชวนโยมลองดูไหมว่าถ้าเราจะงดเว้นซึ่งการบริโภคอะไรเกินการควบคุมในตัวเองเช่น ลดการละโภชนาเช่น ตอนเย็นบ่ายแล้วเราก็งดกินอะไร วันพระบางคนก็อาจจะฉัน2มื้อหรือกิน2มื้อ งดแต่งหน้าทำผมเสริมสวยอะไรงด เรื่องโขนเรื่องฟ้อนเรื่องรำเรื่องการละเล่นอะไรที่มันจะทำให้ตัวเองมัวเมา บางคนวันพระก็ถือโอกาสนอนเสื่อ <laughs> ลองดูซิว่าไม่เอาไว้ที่นอนนุ่มๆมันทำให้เราเคยตัวเคยชินแล้วก็หย่อนยานขี้เกียจเนี่ย การสร้างความสุขง่ายๆด้วยการลดการกินการบริโภคการปรนเปรอตัวเองเนี่ยมันก็มีเวลามากขึ้นนั่นแหละที่จะทำให้เราได้เข้าไปหาความสุขที่แท้จากข้างใน นะหลายคนเนี่ยนะ สามีภรรยาอาตมาเคยทราบว่าบางทีก่อนที่จะแต่งงานเนี่ยหนุ่มสาวก็มักจะ ก็เรียกว่าคึกคัก มันมีอะไรที่เรียกว่าพรุ่งพล่านสามีก็อยากจะมีนะบางคนเป็นสาวๆก็ การมีสามีก็คงเป็นเรื่องแปลกใหม่ หนุ่มๆก็อยากมีภรรยา การร่วมหอร่วมโรงอะไรพวกนี้มันเป็นเรื่องยาก การได้อยู่ด้วยกันให้รักใคร่สามัคคีกลมเกลียวยืดยาวยาวนานเนี่ยบางทีมันเป็นเรื่องที่โอ้โหเป็นไปได้ยากจริงๆบางคนดูใจ กันมา5 ปี10 ปีนะก็จะได้แต่งงาน แรกๆก็รักกันดีนะ คิดว่าชีวิตคู่มันคงจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อยู่คนเดียวเปลี่ยวกลาย แสนสบายแต่ไม่สนุกถ้าอยู่เป็นสองครองทุกข์แสนสนุกแต่ไม่สบายนะ บางคนเคยเห็นดีเห็นงามไปในทางเดียวกันตอนหลังก็เถียงกันทุกเรื่องมีอะไรไอ้ที่จะกินร้อนไอ้นี่จะกินเย็นไอ้นี่จะกินเผ็ดไอ้นี่จะกินจืด ไอ้เลือกของก็ติกันไปติกันมาจะสร้างไอ้โน่นไอ้นี่มีเรื่องให้เถียงกันทุกวัน เอ๊ะมันไม่เหมือนรักกันใหม่ๆนะ หนุ่มสาวคู่หนึ่งอ่ะ10 กว่าปีคบกันมาก็รักกันดูดดื่มอ่ะต่อมาแต่พอมันมาอยู่ด้วยกันมันก็ เริ่มจืดเริ่มจางเริ่มหาเรื่องมาเถียงอะไรกันโดยที่ ไม่ค่อยเป็นสาระแหละ อ่ะจนประชดกันผู้ชายก็เริ่มเที่ยวเริ่มเตะหาผู้หญิงคนนั้นคนนี้มาควงไปเที่ยวกลางค่ำกลางคืนเอาภรรยาก็จะเอาบ้างเลยเธอมีได้ฉันก็จะมีได้ แต่ไปไปมามามันก็ไอ้ผู้ชายก็ไปเจอ ภรรยาของตัวเองเอ้ย ไปที่เดียวกันทำไมสามีภรรยาไม่มาด้วยกัน มันแค้นมันนึกน้อยใจจะไปตบไปจะกระชากจะไปแย่งกันมาก็รู้สึกว่าอายคนอื่นเขา กลับมาในนี้ต้องคุยกันแหละก่อนหน้านี้ไม่ค่อยคุยเฮ้ยน้องทำไมทำอย่างนี้แล้วพี่ทำไมทำอย่างนั้นอ่ะก็เถียงกันอีก ผู้ชายมันแค้นอะแล้วฉันไม่ได้ก็คนอื่นก็อย่าได้ นะ เอาเมียเราอะ ทำยังไงมันต้องเลิกต้องหย่าร้างกันก็อึดอัดเอ๊ะไอ้ความรักที่มีมา จะสูญเสียเธอไปมันก็ทนไม่ได้อย่างนี้มันต้องตายกันไปข้างนะ บางคนนี่ตายดีแต่บางคนตายไม่ดีเห็นไหม เราบางคน โดนทำร้ายฆ่ากันโดยเรื่องไม่เป็นเรื่องหวังเรื่องทรัพย์กันประสงค์เงินทองเรื่องของสินทรัพย์อะไรต่างๆเราก็เจอข้าวอะไรแปลกๆนะคนเราว่างเงินว่างทรัพย์อะไรเขาวางยาเขา ไอ้ผู้ชายคนนี้มันก็หน้ามืดอ่ะเครียดก็ไปหาเพื่อนเพื่อนได้เป็นหมอ นายมียาพิษไหมฉันจะเอายาพิษ ไปฆ่าไอ้ผู้ชายคนนั้นแน่ คิดว่ามาแย่งแฟนเราก็เธออย่าอยู่อะไรอย่างเงี้ย อย่าใจเย็นๆหมอก็ต้องว่า เธอรีบไปฆ่าเขาตอนเนี้ยเขาเป็นอะไรไปเขาก็ต้องสงสัยเธอนะ ยาบางชนิดเนี่ยมันยังไม่ออกฤทธิ์ทันที ฉันจะให้เธอเป็นยาชนิดหนึ่ง ที่มันยังไม่ออกฤทธิ์ใน3ชั่วโมงแรกนะแต่มันจะไปออกฤทธิ์ในประมาณชั่วโมงสุดท้ายก็ชั่วโมงที่5ที่6นั่นแหละ แรกๆก็เพลินยังไม่รู้ตัว เริ่มจะออกฤทธิ์มันก็จะซึมๆจะตายก็คงจะผ่าน 6-7 ชั่วโมงไปแล้ว เอาไหมยาอย่างนี้เอาไหม <laughs> จริงๆแล้วเป็นเรื่องต้องห้ามนะสมัยพุทธกาลเขาว่าการค้ายาพิษการค้าอาวุธการค้าประเวณีค้าผู้หญิงเนี่ยไม่ได้ค้าเนื้อค้า สิ่งที่มันเป็นเครื่องประหัตประหารเนี่ยไม่ได้เลย อ่ะ ปรากฏว่าพอหมอให้ยามาเนี่ยผู้ชายคนนี้ก็แทนที่จะว่าจะไปลงมือจัดการกับผู้ชาย นัดเมียมา นัดคุยกันหน่อยกินข้าวกันนัดร้านอาหารแล้วก็ นั่งคุยแล้วก็จะทำตัวกับเธอดีๆอ่ะ ขอพูดดีๆขอคุยดีๆขอโทษขอโพยน้องยังรักพี่ไหมเนี่ย น้องทำไมทำอย่างนี้แล้วพี่ล่ะเนี่ยก็ตกลงผู้ชายก็ยอมสารภาพผิดขอโทษขอโพยแล้วก็ไม่คิดเลยว่าเอ๊ะ ภรรยาก็แปลกใจเอ๊ะทำไมพี่ผู้ชายวันนี้ทำไมมาแปลก ทำไมพูดดีกับเธอเหลือเกินแล้วก็อะไรอะไรก็ดูเฮ้ยมันอ่อนโยนนะ น้องยังรักพี่เสมอแล้วน้องก็ไม่เคยนอกใจพี่ คนที่ไปด้วยก็เป็นผู้ชายไปด้วยก็มีผู้หญิงมีเพื่อนไม่เชื่อก็ลองถามเพื่อนดูก็ได้อย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้ก็อธิบาย หลายๆเรื่องหลายๆอย่างก็รู้สึกน้อยใจคุณพี่นะไอ้นู่นไอ้นี่ ทำไมเราไม่ดีกันมาตั้งนานเนี่ย นั่งคุยนั่งประคองนั่งกอดกันก็รู้สึก พี่ขออโหสิกรรมกับน้องด้วยนะถ้าพี่ผิดพลาดอะไรไป ที่ผ่านมาพี่ทำให้น้องเสียใจอโหสิกรรมให้พี่ด้วย เอ๊ะทำไมพี่ใช้คำนี้ <laughs> ทำไมไม่ขออภัยธรรมดาใช้อโหสิกรรมเหมือนเรากำลังจะตายเลย ก็ใช่แล้วพี่ขอโทษ พี่วันนี้พี่ได้ใส่ยาพิษลงไปในอาหารแล้วพี่ก็รู้สึกว่าพี่เสียดายน้องไม่อยากให้ใครได้น้องไปแล้วพี่ก็ขอตายไปด้วยอะไรเงี้ย พี่เสียใจพี่ไม่อยากให้เกิดแบบนี้ขึ้นเลยพี่อยากได้ยาถอนพิษอะไรอย่างเงี้ย นะ ตกลงก็ หน้าตาเริ่มเพ้อเริ่มแดงปากเปิกบวมอ่ะโอ้โหตกอกตกใจสลบกันไป นะ สลบกันไปแล้วนี่มี แพทย์นะนายแพทย์เพื่อนเนี่ยก็มาเยี่ยมที่บ้านดูเลยคนในบ้านเอ๊ะวันนี้เช้าทำไมไม่ตื่น8 โมงก็ยังไม่ลุกปกติน่าจะลุกตอนเช้าแล้วก็เลยบอกว่าเฮ้ยมีลูกน้องมีคนงานผู้ชายไหม ไปเคาะไปเรียกก็ไม่ฟื้นเลย คงจะมีอะไรแปลกๆแพทย์คนนี้เขาบอกว่าลองไปปีนหน้าต่างไปแล้วเดี๋ยวเปิดประตูให้หมอหมอจะฉีดยาให้เขา ปรากฏว่า ลูกน้องผู้ชายปีนขึ้นไปหน้าต่างไปปลดกรอนประตูให้คุณหมอคุณหมอก็เข้าไปฉีดยาสักพักไม่กี่นาทีแล้วก็สลึมสลือตื่นมาเอ้าคุณหมอมาได้ยังไงเนี่ยนี่เรายังไม่ตายเหรอ <laughs> เอาหน้าเองนอนไปอีกสัก 7-8 ชั่วโมงแล้วกันหมอฉีดยาให้แล้วให้พักนะนอนหลับสบายสบายนะ ตอนเย็นตื่นขึ้นมาก็อย่างแรกก็หิว <laughs> พอหิวก็หาอะไรกินอาบน้ำอาบท่าอะไรก็รู้สึก หมอมาเยี่ยมอีกตอนเย็นเอาอาหารมาฝากด้วยแล้วก็มานั่งคุยกันเป็นยังไง ยังอยากจะตายอยู่ไหมโอ้โหไม่อยากแล้วเพราะว่ารู้สึกว่าได้กลับมาคืนดีกับภรรยาแล้วก็รู้สึกว่าเราเข้าใจกันมากขึ้นไม่ได้คุยกันแล้วก็ไม่ได้ขอโทษกันแล้วก็พอภาวะที่ตัวเองทุรนทุรายเหมือนใกล้จะตายเนี่ยมันทรมาน อยากตายอีกไหมเนี่ยฉันรู้แล้วว่าแกเนี่ยกำลังหน้ามืด แกกำลังคิดอะไรผิดๆแล้วก็คงจะมีเรื่องเครียดเยอะนะก็เลยให้ยาไปนะไม่ได้ยาพิษอะไรหรอก <laughs> อาจจะเป็นยานอนหลับ <laughs> แต่ไอ้พิษที่มันควรถอนจริงๆนะโยมถ้าเราจบเรื่องสั้นไว้แค่นี้นะเราจะรู้เลยว่า คือสองคนสามีภรรยาเนี่ยก็ขอโทษคุณหมอแล้วก็สัญญากันว่าจะรัก กันจะดีกันจะให้อภัยกันแล้วก็จะไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันเรื่องไม่เป็นเรื่องอ่ะต่อหน้าคุณหมอแล้วแล้วก็ไม่ได้อยากจะตายละ แล้วก็ให้อภัยก็คงจะใช้ชีวิตคู่กันต่อไป เรื่องนี้มันก็ทำให้เราได้รู้ว่าอะไรครับ ก็รู้ตัวว่าจะตายนะ <laughs> ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตานี่บางทีเราแบบไม่เจอเหตุการณ์วิกฤตอะไรก็ไม่เคยคิดที่จะปรับปรุงตัว มีครั้งหนึ่งเหมือนกันลูกสะใภ้ก็อยากจะวางยาพิษให้แม่ผัวบ่นนักบ่นเหลือเกินอะไรอะไรก็ไม่ถูกใจแม่ผัวอย่างนี้ตายตายไปเถอะเนี่ยจะ ทำไหมคิดจะทำไหม <laughs> หมออาแปะเนี่ยมีคนมาซื้อยาพิษแต่อาแปะไม่ได้ให้ไปก็บอกว่าเธอทำให้เขาตายปุ๊บปั๊บอย่างเงี้ยเขาก็รู้ทั้งนั้นแหละ เอางี้ฉันจะให้ยาตัวเนี้ยไปค่อยๆโรยในอาหาร3 เดือนเนี่ยเขาถึงจะตายตอนนี้ไม่มีใครรู้หรอกนะ แต่ขออย่างหนึ่งนะเธอต้องอดทนเธอต้องเงียบเธอต้องพยายามไม่ต้องไปต่อล้อต่อเถียงเอาใจเขาให้เยอะๆอีก3 เดือนแม่ผัวเธอก็ตายแล้ว เนี่ยกลับกลายเป็นว่าการที่เงียบการที่นิ่งก็เห็นอะไรดีๆจากแม่ผัวเยอะเลยแม่ผัวก็เขาก็ใจดีนะที่จริงเราก็ไม่คิดอะไรมาก แม่ผัวก็เห็นลูกสะใภ้ไอ้นี่มันก็อดทนกับลูกเราดีนะปฏิบัติเราดูแลเราก็ดีต่อกันอ่ะด้วยใจที่มันเย็นขึ้นจิตมันประณีตขึ้น พอใกล้3 เดือนแล้วรู้สึกว่าโอ้ คนที่วางยาพิษเนี่ยเริ่มรู้สึกตกใจแล้วฉันไม่อยากให้แม่ผัวฉันตายละเนี่ย อาแปะมียาถอนพิษไหม ฉันรู้สึกสงสารแม่ผัวฉันเหลือเกินฉันไม่น่าทำกับเขาเลยเขาก็ดีกับฉันมากเนี่ย เดี๋ยวนี้มันไม่เหมือนก่อนละ อาแปะก็บอกเลยว่าฉันไม่ได้ให้ยาพิษไปหรอก พิษที่สำคัญที่สุดมันคือพิษในใจเนาะ ในใจของเรานี่แหละที่อาฆาตกันพยาบาทกันโกรธเครียดกันเนี่ย ควรจะถอนพิษนี้ในใจนะ การอโหสิกรรมการให้อภัยกันการไม่คิดร้ายไม่ปองร้ายไม่พูดร้ายกันเนี่ยแหละเป็นเรื่องที่สำคัญเนาะวันนี้พระก็นำมาฝากญาติโยมกันลองฉุกคิดดูเอ๊ะหลายๆครั้งในใจของเราเนี่ยมันมีอะไรที่เป็นยาพิษนะเป็นความร้ายนะเป็นโทษอะไรที่มันอยู่ข้างในเนี่ยมันต้องเอาออกแล้วก็ต้องถอนออกให้ได้นะความแค้นความเคืองความขุ่นข้องความมองใจหรือเรามีศัตรูอะไรสักคนก็ไม่น่าจะมีนะต้องพยายามทำให้เป็นมิตรมีเมตตาปรารถนาดีต่อกันหรือบางครั้งเนี่ยชีวิตเราน่าจะอยู่เพื่อจะทำอะไรเป็นสาระเป็นประโยชน์กันมากๆนานๆนะอย่ารอให้จะตายแล้วมันรู้สึกตัว <laughs> เดี๋ยวอาจจะสายเกินไปเนาะขอเป็นกำลังใจให้โยมทุกท่านขอบคุณในน้ำใจเรื่องอาหารการกิน วันนี้ก็ ขอรับเอาไว้แต่จะฉันอะไรได้ไม่มากเนาะ ขอตอบแทนคืนด้วย ธรรมะด้วยข้อคิดด้วยกำลังใจขอให้โยม ถอนพิษพยาบาทอาฆาตในใจต่อกันเนาะถ้าใคร มีทุกข์ขอให้พ้นทุกข์ใครมีโศกขอให้พ้นโศกใครมีภัยก็ขอให้พ้นภัยขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญในการประกอบกิจหน้าที่การงานมีความสุขในการที่จะสงเคราะห์เกื้อกูลปรารถนาดีต่อกันขออำนาจพระรัตนตรัยคุ้มครองโยมญาติมิตรทุกท่านให้ประสบพบเจอแต่สิ่งที่ดีงามตลอดไปสิ้นกาลนานเทอญ เดี๋ยวกรวดน้ำรับพรเป็นบาลีเนาะ